สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเพจ Pen House เช่นเคยนะคะ ตอนนี้อ้อมมีบ้านที่รีโนเวทเสร็จแล้วในย่านเคหะร่มเกล้ามาฝากค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาทำเลนี้แล้วก็ลองชมคลิปนี้ไว้พิจารณานะคะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์ 3 ชั้นค่ะ มีทั้งหมด สาม ชั้นเลย อยู่ในโครงการหมู่บ้านพูนสินธานี สอง ค่ะ ตั้งอยู่ถนนเคหะร่มเกล้า สามสิบเก้า นั่นเองค่ะ ก็มีส่วนกลางอะไร ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรปภ.มีสนามเด็กเล่นข้างหลังนี้เลย อ่า แล้วก็โซนนี้ดีตรงที่ มีลานจอดรถข้างหน้าเนี่ย ก็คือเราสามารถแชร์ใช้กันได้นะคะ ก็คือเป็น ที่จอดเป็นที่จอดรถชั่วคราวค่ะ เราสามารถแชร์ตรงบริเวณนี้ได้เลย ก็คือเป็นสนามหญ้า แล้วเราก็สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันด้วย อ้อมทำไว้ให้แล้วค่ะ เข้ามาดูด้านในกันเลย อันนี้ก็คือทำให้ใหม่หมดเลยนะคะ ตัวเดิมของบ้านเนี่ยก็ ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็คือเป็นจริงๆของเดิมอ่ะก็จะเป็นโครงหลังคาแหละ แต่ว่าเป็นทรงจั่วเนาะ อ้อมก็ทำการรื้อใหม่เพราะว่าอ้อมอยากได้ทรงโมเดิร์นนั่นเองค่ะ ก็ปู ปูหลังคาด้วยกระเบื้อง พี ยู โฟมนะคะ เป็นแผ่น พี ยู โฟมค่ะ ก็ใต้ท้องเป็นลายไม้นะคะ แล้วก็มีรางน้ำตรงนี้ให้แล้วเรียบร้อย จัดการให้น้ำลงด้านล่างเรียบร้อยค่ะ ซึ่งตรงนี้อ้อมยกพื้นโรงจอดรถนะคะ ให้ใกล้เคียงกับ ระดับ ชานบันไดข้างบนเนาะ มันก็เลยจะสูงนิดนึง เพราะฉะนั้นอ้อมเลยทำ slope ตรงนี้ไว้ให้ค่ะ อ่า ให้รถสามารถขึ้นบ้านได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ เปลี่ยนประตูให้ใหม่ค่ะ เป็นเหล็กแล้วก็แต่งด้วยเหล็กฉีกนะคะ เข้ามาเลยค่ะ กระเบื้องอันนี้ก็ปูให้ใหม่แล้วเนาะ สองข้าง สองข้างทางเนี่ยเรา ทำเป็นส่วนตัวให้แล้วด้วยการใช้ระแนงเซาะร่องไว้ให้ค่ะ ทั้งทั้งสองด้านเลย อืม ถ้าใครจะวางปั๊มน้ำนะคะ เราก็วางตรงบริเวณนี้ได้ เราเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ ก็คือตรงนี้ท่อนะคะ ตรงนี้ปลั๊กไฟค่ะ มีก๊อกน้ำตรงนี้ให้อีกหนึ่งอันนะคะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าบ้านแล้วก็หน้าต่างนะคะ เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมให้แล้วทั้งหมดค่ะ พร้อมกับภายในบ้านเนี่ยปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ ก็คือปูให้ทุกชั้นเลยด้วยกระเบื้องลายไม้สีอ่อนๆเนาะ แล้วก็ทาผนังด้วยสีขาวค่ะ ที่นี่ทำฝ้าฉาบเรียบให้ด้วยนะคะ ก็คือเปลี่ยนฝ้าใหม่ทั้งหลังเลย แล้วก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบพร้อมกับทำฝ้าหลุม แล้วก็ทำไฟซ่อนเพิ่มความโมเดิร์นเล็กน้อยค่ะ ถัดมาเลยค่ะ ตู้ ไฟนะคะ ก็คือเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เนาะ ในโครงการนี้ก็คือเขาจะ มีมานานแล้วก็เลยเหมือนของเก่าอ่ะเขาจะเป็นแบบ ตู้ไฟเนี่ยคือเป็นรุ่นเก่ามาก อ้อมก็เลยเปลี่ยนให้เลยดีกว่า ถัดมาค่ะ ตัวบ้านเนี่ยของเดิมเขาจะถึงตรงนี้นะคะ ถึงแค่ตรงนี้ แต่ว่าของ ที่อ้อมซื้อต่อมาเนี่ยคือเขาต่อเติมครัวข้างหลังนี้ไว้แล้ว แต่ว่าอ้อมรื้อทำใหม่นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ลงเข็มข้างหลังนี้ได้เนาะ ด้วยความที่อ้อมกังวลว่าประตูมันจะเกินสามอันเกินไปเนาะ ตรงนี้อ้อมก็เลย เปิดโล่งไว้ให้เลยนะคะ ก็คือเป็นครัวโล่งนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนทำครัวค่ะ ทำเคาน์เตอร์ตัว ไอ ไว้ให้ตรงมุมนี้ เป็นเคาน์เตอร์ปูนแล้วเรียบร้อยนะคะ มีเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันแถมให้ด้วยค่ะ ถัดมาถ้าใครอยากวางเครื่องซักผ้านะคะ ก็จัดโซนมุมบริเวณตรงนี้ไว้ให้ค่ะ มีท่อน้ำทิ้งก๊อกน้ำแล้วก็มีปลั๊กไฟให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลย ก็เป็นเหมือนอารมณ์ว่าเป็น พื้นที่ฟรีนั่นเอง ก็คือจริงๆตัวบ้านมีเนี่ยที่ประมาณ ยี่สิบ ตารางวาค่ะ แต่ว่าโซนข้างหลังเนี่ยคือเหมือนเป็นเสริมที่เขาต่อเติมมาก็คือทุกบ้านมีพื้นที่เหลือ เป็นบริเวณหลังบ้านที่ทำเป็นเปิดโล่งให้เนาะ ถ้าสมมติว่าอยากได้รับลมเย็นๆเนี่ยก็คือเปิดประตูหน้าบ้านแล้วก็เปิดประตูหลังบ้านไว้นะคะ ชั้นล่างก็จะมีลมโฟให้ทั้งวันเลยค่ะ เราสามารถหาอะไรมาโต๊ะวางนั่งเล่นตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นของตัวบ้านเดิมเนาะ เราอาจจะทำเป็น โซนนั่งทานข้าวก็ได้เล็กๆ หรือว่าวางตู้เย็นอะไรตรงนี้ได้หมดเลยเนาะ แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะอยู่ในโซนมุมนี้ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้น กระเบื้องผนังที่ปูใหม่จนสุดฝ้านะคะ สุขภัณฑ์ตรงนี้ก็เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ไปเราไปดูชั้นสองกันต่อเลยค่ะ สังเกตนะคะก็คือในขั้นบันไดเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นสเต็ปแต่ละชั้นแต่ละชั้นมาให้เลยเนาะ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นครึ่งทางของชั้นสองนะคะ แล้วก็ถัดไปข้างบนนี้ ก็เป็นชั้นสองเต็มตัวค่ะ ซึ่งครึ่งทางตรงนี้ เรามาดูนี้เลยค่ะ เขาก็จะเป็นห้องนอนให้หนึ่งห้องด้านหลังเนาะ แล้วก็มี ระเบียงอะไรให้ด้วย เราติดเหล็กดัดข้างหลังไว้ให้แล้วค่ะ ตรงนี้เลย เนื่องจากว่า บ้านของเราเนี่ยก็คือเป็นซอยแรกของหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นด้านหลังก็คือจะไม่ใช่ส่วนของหมู่บ้านนั่นเองก็ติดเหล็กดัดไว้ให้แล้วค่ะ ถัดมาเป็นส่วนของชั้นสองนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้ตรงนี้เลย เป็นห้องน้ำของชั้นสองค่ะ ก็การตกแต่งอะไรก็จะประมาณนี้เนาะ มีมี ปูกระเบื้องผนังจนสุดฝ้าให้ทุกห้องเลยค่ะ สุขภัณฑ์นี้ก็เป็นของใหม่เช่นกัน เรามาดูห้องนอนด้านหน้านะคะ ห้องนอนด้านหน้านะคะ ก็จะมีระเบียงด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่เนาะ เป็นประตู เปิดให้กว้างเลย คือของเดิมเขาก็ ไซส์นี้อยู่แล้ว เราก็เลยทำให้เป็นไซส์เดิมแล้วก็เปิดกว้างมา นั่งหน้าบ้านได้สบายๆเลยค่ะ มีลานเล็กๆตรงนี้เราอาจจะทำเป็นสวนเล็กๆตรงนี้ก็ได้ถัดมาเราไปดูชั้นสามกันต่อชั้นสามตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นชั้นสามก็จะเป็น step ตรงนี้เนาะแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสามตรงนี้ก็เป็นบันไดขึ้นไปอีกเนาะเป็นคนละ step ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่ต่อเติมขึ้นมาอีกห้องนะคะ ตรงนี้เลยอันนี้คือส่วนต่อเติมนะก็จริงๆเขาเป็นระเบียงให้อยู่แล้วแหละเราก็แค่ต่อขึ้นมาให้เป็นอีกหนึ่งห้องนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยอันนี้เป็นห้องนอนชั้นบนของชั้นสามแล้วนะชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ยังมีระเบียงให้อีกเช่นเคยซึ่ง ระเบียงอันนี้จะกว้างกว่าชั้นสองเนาะ นี่เลยค่ะ คือการตกแต่งชั้นสองชั้นสามจะคล้ายสไตล์เดิมนะคะแล้วก็มีอ๋อลืมบอกว่ามีหลังคายื่นออกมาให้แล้วด้วยกันฝนสาดเนาะมีทั้งชั้นสองและชั้นสามเลยค่ะ สุดท้ายก็จะมีห้องน้ำชั้นบนอีกเช่นกัน เรียกได้ว่ามีห้องน้ำทุกชั้นเลยนั่นเองค่ะ นี่เลยสไตล์ห้องน้ำชั้นบนก็ประมาณนี้ค่ะพื้น กระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังนี่ก็ปูให้จนสุดฝ้าสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยค่ะ เท่ากับว่าของเดิมอะบ้านหลังนี้มีทั้งหมดสามห้องนอนสามห้องน้ำใช่ไหมคะอ้อมก็ต่อเติมห้องเพิ่มอีกหนึ่งห้องเนาะกลายเป็นว่ามีทั้งหมดสี่ห้องนอนสามห้องน้ำถ้าใครมีครอบครัวใหญ่เนี่ยก็แบ่งห้องกันได้สบายๆเลยหรือว่าถ้าใครอยากจะทำเป็นทำเลค้าขายเนาะก็เหมาะเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าอยู่ต้นๆโครงการด้วยแล้วก็มีลานจอดรถที่สามารถแชร์กันได้ด้วยค่ะมีรปภ มีคีย์การ์ดเข้าออกนะคะก็ ตอบโจทย์มาถ้าใครดูแล้วอยากได้หลังนี้หรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ